รายได้ประเภทเงินเดือนนะคะ ถือว่าเป็นรายได้ประเภทหนึ่งที่อยู่ในหมวดแรกของเงินได้พึงประเมินของสรรพากรนะคะ ถือว่าเป็นรายได้ที่เราจะต้องยื่นแบบเงินได้พึงประเมินเข้าไปด้วยนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยนะคะ ทั้งปีมาเลยบริษัทอาจจะหักภาษีนะที่จ่ายเราไว้นะคะ เราสามารถนำภาษีหักที่จ่ายมาขอเครดิตภาษีคืนได้นะคะ ถือว่าเป็นรายได้หมวดแรกของเงินได้พึงประเมินของสรรพากรนะคะ ก็คือ สี่สิบเล็บหนึ่งนั่นเองค่ะนะคะ แสดงว่าเงินเดือนนะคะ ต้องเสียภาษีด้วยนะคะ แต่ว่าให้ใช้หลักว่า เอ้ย เรายื่นเงินได้พึงประเมินเข้าไป แล้วพอเครื่องคำนวณภาษีแล้วนะนะคะ เราไม่เสียภาษีเพราะว่าเรามีค่าใช้จ่ายมีลดหย่อนนะคะ แล้วเราก็มีตัวเครดิตภาษีนะคะ ใครไม่เข้าใจเรื่องของเครดิตภาษีเดี๋ยวก็มาถามครูนอกรอบก็ได้ว่าเครดิตภาษีคืออะไรนะคะ แล้วจะเอามาใช้ประโยชน์ได้ยังไง มันคล้ายๆกับว่าเป็นหนังสือรับรองที่เราได้กันก็คือเขาเรียกว่า ห้าสิบ ทวิ หรือทวิ ห้าสิบ หรือที่เขาเรียกกันว่าหนังสือรับรองหักภาษีนะที่จ่ายนะคะ อันนี้กรณีที่เรามีรายได้จากเงินเดือนนะคะ แล้วก็โดนนายจ้างหักภาษีนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหมวดหนึ่งที่จะต้องเสียภาษีเงินได้พึงประเมินด้วยนะคะ ต้องยื่นนะคะ